วันนี้บุ๊กจะพามาทำยำถั่วพูอกไก่ใส่กุ้งสูตรคลีนโปรตีนสูงไฟเบอร์แน่น แถมให้พลังงานไม่ถึง 200 กิโลแคลอรี่เลยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดก็ตามนี้เลย ก่อนเริ่มทำเนี่ยเดี๋ยวไปเข้าสวนเก็บผักกันก่อนค่ะ เริ่มจากพระเอกของเราก็คือถั่วพูหรือว่า winged bean โดยถั่วพู 100 กรัมให้พลังงานเพียงแค่ 26 แคลอรี่เท่านั้น แถมยังมีโปรตีนสูงถึง 12 กรัม มีแคลเซียมสูงมากกว่านมวัวถึง 3 เท่า กากใยก็เยอะจึงช่วยให้ท้องไม่ผูกด้วยค่ะ โดยบุ๊กจะเลือกฝักที่ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปสีก็จะเขียวอ่อนๆ ขนาดฝักก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะให้ความกรอบอร่อยพอดี ซึ่งถ้าฝักที่แก่เกินไปเนี่ยสีก็จะค่อนข้างเข้ม แล้วก็ใหญ่แบบนี้ ไม่อร่อยเหนียวเคี้ยวยากด้วยค่ะ ต่อไปเก็บมะนาวกันค่ะ ที่สวนเนี่ยปลูกมะนาวไว้เยอะมาก แทบไม่ต้องซื้อกินเลย สุดท้ายนะคะ ไปเก็บพริกเพิ่มความแซ่บค่ะ บุ๊กก็จะผสมทั้งพริกขี้หนูแล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ เอาล่ะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากหั่นถั่วพู ก่อนหั่นเนี่ยให้เอาเส้นกลางแบบนี้ออกด้วยนะคะ แต่ถ้าบางฝักที่ค่อนข้างอ่อนเนี่ยก็จะไม่มีเส้นแบบนี้เลย เสร็จแล้วมาหั่นเป็นแว่นตามต้องการเลยค่ะ บุ๊กชอบให้เนื้อหนาๆหน่อยก็จะหั่นประมาณนี้เนาะ แล้วเราจะนำถั่วพูเนี่ยไปต้มในน้ำเดือดเลยสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะ พอถั่วพูเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มเนี่ยให้ตักขึ้นค่ะ แล้วก็นำไปใส่น้ำเย็นที่เตรียมไว้เพื่อให้ถั่วหยุดสุกและได้ความกรอบอร่อยค่ะ พักถั่วไว้ก่อนนะคะ แล้วมาลวกเนื้อสัตว์กัน โดยจะลวกอกไก่จนเนื้อขาวสุก ต่อด้วยกุ้งตัวโตๆเลยค่ะ ต่อมานะคะมาทำเครื่องยำกันค่ะ หั่นมะนาว พริกสด แล้วก็หอมแดงเลย และขั้นสุดท้ายนะคะ จับยำรวมกันค่ะ เริ่มจากเทน้ำปลาลงถ้วยยำ ตามด้วยน้ำตาลหญ้าหวาน พริกเผา น้ำมะนาว พริกซอย และหอมแดงค่ะ ใช้ช้อนส้อมคลุกน้ำยำให้ละลายเข้ากันก่อนนะคะ แล้วตามด้วยอกไก่ กุ้ง และถั่วพูค่ะ จับคลุกยำรวมกันเลย ซึ่งกุ้งเนี่ยเราสามารถกินได้นะคะ เพราะว่าแคลอรี่น้อยกว่าอกไก่อีก แถมมีแคลเซียมสูงด้วย แต่คอเลสเตอรอลเนี่ยก็สูงเช่นกันค่ะ ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลเนี่ยก็สามารถกินได้ตามปกติค่ะ แต่ควรกินในปริมาณที่พอดีเนาะ สูตรนี้เนี่ยจะใช้น้ำตาลหญ้าหวานที่ให้พลังงาน0กิโลแคลอรี่นะคะ แล้วก็ไม่ใส่นมหรือว่ากะทิด้วย แคลอรี่จึงต่ำมาก โดย 1 จานใหญ่ๆ จุกๆ ขนาดนี้เนี่ยให้พลังงานเพียงแค่ 180 กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ แถมมีโปรตีนสูงถึง 40 กรัมเลยนะคะ เลิศมากบอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยอร่อยเฮลตี้บุ๊คกี้คอนเฟิร์มค่ะ
ว้าวกุ้งตัวโต
เดี๋ยวจะให้แม่ลองชิมนะว่ารสชาติเป็นยังไง ชิมเลยครับ
อืมอร่อยกรอบถั่วพูกรอบ
เนี่ยปลูกเองก็ดีอย่างนี้แหละ
อือหือแซ่บ